เราคนๆเอา ทุกคน น่าแซ่บจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสิคะทุกคน ไวมากเลยอ่ะ แดงแล้ว เพิ่งเก็บมาไปวันก่อนใช่ไหมเนี่ย แดง แดงเร็วมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ว้า สีสดใส สีสดใสนะคะ ว้าว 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 ดูสิ โอ้โห โดนเจาะไปแล้วค่ะหนึ่ง นี่ โอ้ สองค่ะ ต้องรีบเก็บแล้วค่ะทุกคน เนี่ย ต้องใส่เน็ตแล้วล่ะ เพราะไม่งั้นโดนกินหมดเนี่ย ไม่งั้นจะโดนกินหมดเลยจ้า ใส่เน็ตแล้วค่ะ สตรอเบอรี่สวนละอ่อนน่านค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ คลิปต่อจากที่ละอ่อนน่านไปเก็บสตรอเบอรี่มานะคะ นี่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวละอ่อนน่านจะทำเป็นส้มตำนะคะ เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกลองดูเนาะว่าจะอร่อยไหม พริกสดค่ะ กระเทียมนิดหน่อย แล้วก็นี่เลยใส่สตรอเบอรี่ของเราไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้านัวๆของเรานะคะ ปลาร้าไป หนึ่ง สอง สอง สองช้อนนะคะ แล้วก็ โอ้โห ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ เพราะว่าน่าจะเปรี้ยวแล้วเนาะ สตรอเบอรี่ของเรา อุ้ยทุกคนดู ดูดูดู ฉ่ำมาก เดี๋ยว ผงนัวด้วย นี่ ไม่ต้องตำเนาะ เดี๋ยวมันจะเละ เราคนๆเอา ทุกคน น่าแซ่บจังเลยค่ะ ใส่น้ำปลาไหมอะ เดี๋ยวละอ่อนน่านลองชิมดูนะคะ ใช้มือนะ ทุกคนอร่อยมาก อุ้ยนัวมากเลยขอบอก ลองไปทำชิมดูนะคะ พริกกระเทียม ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บค่ะ แค่นี้เลยจริงๆ อร่อยมาก ขอบอก มาค่ะ นี่ โอ้ อร่อย ปกติคือเรากินสตรอเบอรี่สดๆของเขาจะ คือเขายังไม่สุกมากอะเนาะเขาสุกแค่ครึ่งเดียวอะเนาะ แล้วกินก็จะมีความเปรี้ยวหน่อยแต่นี่คือแบบ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปคืออร่อยมากค่ะทุกคนนัวมากเลยค่ะลองทำชิมดูนะคะแซ่บมากค่ะทุกคนนี่นะคะละอ่อนน่าน เผาปลานะคะ ไอปลาเผาเกลือนะคะ เดี๋ยวจะกินกับส้มตำสตรอเบอรี่นะ หอมๆค่ะนี่นะคะผักที่ลุงให้มา ละอ่อนน่านเอามาลวก กินกับมายองเนสนะคะ แล้วก็เจ้า <laughs> น่ารักไหมทุกคนพอดีละอ่อนน่านถอนออกนะคะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันเกินเดี๋ยวเขาจะไม่โตนะคะ แล้วก็เอามาลวกกิน <laughs> น่ารักมากเลยแครอทลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามากินส้มตำกันค่ะอาหารเย็นของเรานะคะส้มตำสตรอเบอรี่แล้วก็ ปลาย่าง อันนี้ของคุณสามีน้ำซุป อันนี้ผักชีล้อมนะคะกินกับอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เราได้มาวันนี้แล้วก็ <laughs> น่ารัก มาค่ะกินข้าวกันค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะข้าวเหนียวจิ้มใส่ปลาแล้วก็จิ้มส้มตำ อร่อย หอมมาก ส้มตำสตรอเบอรี่
楽天母の日、何を送ったらいいか迷っているあなたに、楽天なら1000以上のショップから間違いない贈り物を選べます。毎年200万本以上お届け。母の日、今なら誰。紅茶花伝。草さん、不安出ちゃってますよ。紅茶花伝はティーポットで丁寧に入れたような味わいだから、この美味しさは
น่ารัก
新紅茶花伝、おいしい。とろける紅茶出た。家から会社、会社から家へ。
อร่อยไหม
どんな時だって自分の好きなことをしていたい。欲しいもの、見たいもの、聞きたいもの、
ข้าวเหนียว
毎日にどんどん溢れていく。好きなこと、私のペースで。
ข้าวเหนียวจิ้มปลา ก็จิ้มส้มตำ อืม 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 อืม
ここもまた立派な家ですよ。
うん。
こうしましょう。